Ford Raptor นะครับติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับพร้อมชุดไฟ หัวบอลนะครับเป็นหัวบอลมาตรฐาน50 มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับตัว ball mount ตัวนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งาน ชุดยึดชัสซีซ่อนอยู่ข้างล่างนะครับตัวนี้ มีตาเกลียวด้านล่างกัน ball mount คอนนะครับ มีสปริงกันคายนะครับกันหัวบอลหลุด โอเคเรียบร้อยนะครับครับนี่ตัวนี้มีชุดไฟนะครับติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟฟ้าหมัดติดหมดนะครับ โอเคขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ